อ่ะครับสวัสดีครับสวัสดีเบิกทรัพย์ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ
ครับ
มื้อนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก นะคะ เดือนกรกฎานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะค่ะ เอฟ ซี ก็ขอเลขตำลาวเพิ่นจะไปเพื่อนบ้านเนาะค่ะ เกียบปล่อยบ่ไหวพี่น้อง เบิกทรัพย์ปวดท้องแต่เช้าพู้นนะ เป็นจั่งใดมันขึ้นได้บ่ โอ้ย มาก็ได้ เบิ่งหลบไปสิปล่อยตำลาว
<laughs>
อัน เอฟ ซีก็โทรเข้ามาหลายขออภัยมื้อนี้บ่ได้รับสายเนาะค่ะเนาะ
โอ้หมามากวน
ขอโทษขออภัย เบิกทรัพย์ก็ปวดท้องหลาย เป็น เป็นเขาเอิ้นเป็นหยัง เป็นซีสต์บ่ เป็นเนื้องอกหั้นนะ มันขึ้นมันก็เลยเจ็บ เกือบบ่ได้ให้เด้อค่ะ มื้อนี้ก็ซ้ำมันหยุดเบรกก็สิเว้าให้ เอฟ ซี ได้ไปตำลาวมื้อแลงเด้อจ้าเด้อ ก่อนที่เบิกทรัพย์สิไปหาหมอเนาะค่ะเนาะ ก็ห่วงพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าตำลาวแม่น แม่นมาสี่งวดแล้วนะคะ ตั้งแต่เริ่มเข้าพรรษา บัดนี้หันปู่ออกไปทางพุ่นก็ปังกว่าเก่าแม่นกว่าเก่าเนาะค่ะ ผู้ใดที่เฮ็ดนำปู่นำย่าก็ถูกเบิดมื้อมาบวงสรวง ถูก ถูก ถูกเลขกันซุคนเนาะค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ที่จะมาขอโชคขอพรก็มาได้ ก็โทรแจ้งก่อน บางที่เบิกทรัพย์ไม่อยู่ แต่เจนุชก็อยู่เนาะค่ะ ก็ให้เจนุชออกมาต้อนรับ หรือว่าผู้อยู่ใกล้จะมาจุดธูปขอโชคขอลาภจั่งซี้ก็สิมีธูปมีเทียนวางไว้ให้เนาะค่ะ ช่วงนี้บ่ทันได้เฮ็ดกำแพง ถ้าเฮ็ดกำแพงแล้วก็ต้องได้โทรนัด เพราะว่าต่อไปจะรับเฉพาะสายบุญที่ว่ามีความเลื่อมใสศรัทธานะคะ มาขอละได้ มาขอละได้โชคได้ลาภมาแก้มาขอ หรือว่าผู้ใดจะมาบนหยังก็ได้เนาะค่ะ ก็สิบนลำก็ได้ บนผลไม้ก็ได้ แล้วแต่ผู้ถนัด ผู้ใดจะขายที่ขายทาง หรือว่ามีเรื่องสำคัญอยากขอปู่ขอย่าก็ให้โทรมาก่อนเนาะค่ะ ก็ให้มาทุกคนแหละ แต่ว่าให้โทรก่อน เพราะว่าเบิกทรัพย์ก็ต่อไปก็จะเป็น ถ้าเกิดว่าเฮ็ดกำแพงแล้วนี่ หรือว่าล้อมรั้วแล้วก็เฉพาะลูกหลานของปู่ของย่าเนาะค่ะเนาะ ก็สิเปิดบ้านให้เข้าตลอดเนาะค่ะ แต่ว่าบางที่ย้านบ่อยู่ เวลามาแก้สิลำบาก ก็อยากให้โทรแจ้งก่อนเนาะค่ะ ก็มีผู้ใดโชคได้ลาภเที่ยวมาแก้อยู่บ่เซาดอก เพิ่นถูกตำลาวมาสี่งวดติดแล้วเนาะค่ะ จนได้เงินไปทำบุญพู้นน่ะ ได้ถวายธูปถวายเทียนพรรษาเนาะค่ะ งวดนี้ก็ถือว่างวดที่ห้า มันแม่นมาหลายงวดแล้วก็ เอฟ ซี ก็ซื้อด้วยความระมัดระวัง ซื้อไว้อย่าให้เดือดร้อนเจ้าของ บางคนซื้อหลายๆก็เป็นทุกข์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ซื้อไว้ซ้ำพอได้ค่ากับข้าวนั่นล่ะ เคยให้ เอฟ ซี แม่นเพิ่นก็อยากได้ บังเอิญว่ามื้อนี้เป็นบ่สำบาย แต่ว่าคันมีโชคมีหมานเด้อ บางคนเพิ่นก็ร่วม เพิ่นถืกแล้วเพิ่นอยากให้เบิกทรัพย์เนาะ เพิ่นอยากร่วม เบิกทรัพย์ก็บ่ทันได้สร้างของเจ้าของดอกสิไปเฮ็ดกำแพงวัดก่อน เพราะว่าทางอาจารย์ทางโนนสะอาดเพิ่นขอมา ถ้าได้ต้นเงินก็สิไปถวายเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ซองละห้าพันเด้เนาะโอปอเนาะ พระอาจารย์เพิ่นว่าเนาะ
ครับ
มันบ่มีผู้มาสร้างซอยเพิ่นว่า เบิกทรัพย์ไปเงียบกริบบ่มาซอยสร้างเลยเพิ่นว่า เอาสิได้ไปซอยสร้างวัดบาดนี้ล่ะ เข้าพรรษาสิปู่กับย่าก็สิเฮ็ดวังเจ้าของนำแหน่ ก็สิเฮ็ดวัดนำแหน่ เพอเพิ่นประทานที่ให้เบิกทรัพย์แล้ว ที่มาถูกจนได้ซื้อที่นี่ล่ะพี่น้อง ย้อนอันนี้ล่ะ เอ้า แอดไลน์เข้ามาได้เด้อ
งวด งวดที่แล้ว
โอ้เต็มเต็มมันแล้วสองสี่เนาะมันอยู่เล่มใดล่ะเฮาโอปอง
สองสี่ โอ้โฮ
เดี๋ยวมาบ่เล่มนั้นอยู่บ้านบ่
อยู่บ้าน ครับ
ไปเบิ่งคลิปเก่าก็ได้ หรือว่าผู้อยู่ในไลน์กลุ่มน่ะ จะเห็นเนาะค่ะ มื้อนี้นะคะ คือตำลาวนี่เบิกทรัพย์จะขอไว้ล่วงหน้านี้บ่ได้ สมมุติว่าสิออกมื้อนี้ต้องมื้อนี้เท่านั้นเนาะค่ะ ชุดนี้เป็นมื้อนี้เท่านั้นเนาะค่ะ ส่วนรัฐบาลไทยเบิกทรัพย์ก็สิฟันธงในคลิปเดียวกันนี่เนาะ บางคนบ่เห็นเด้
อืม อา
อืม บางคนบ่เห็น อันนี้ตำลาว เบิกทรัพย์สิให้ตัวอันเลขไทยนะ เลขไทยนะตัวมักที่สุดเนาะ
คนละแผ่นได้ไหม?
หือ ตัวเดียวนึงสิให้ตัวเดียวนึงอืม
บ่
สิให้แต่ตัวมักนี่แหม อืม มันมีเลขหลายอย่างเลขบวงสรวงก็มี
อืม
มื้อนั้นให้เก้าหนึ่งออกหกหนึ่งเนาะ ตำลาวที่อยู่ข้างบน เลขไทยอย่าฟันไปศูนย์ห้าตัวเดียวเนาะ
อืม
คือมั่นใจส่วนตัวเด้ บ่ถือกะอย่าด่ากันเด้อ มันตรงกับเลขลับเพิ่นส่งมา หลายคนอาจสงสัยว่าศูนย์ห้าเป็นเลขเบิกทรัพย์หรือเลขลับ เลขลับเพิ่นมาชนกัน เบิกทรัพย์เลยบ่ได้เปลืองเงินงวดนี้ก็ซื้อบ่หลาย ซื้อไว้พอฟัง เพิ่นล็อกมา สิล็อกอยู่บ่อยู่เฮาก็บ่จักหั้นนะ รัฐบาลไทยฟันธงไปศูนย์ห้าห้าศูนย์ มักส่วนโต เดี๋ยวโค้งสุดท้ายสิสรุปเลขให้ฟังเนาะ สิมีเลขบวงสรวงเนาะ โอปอมื้อนั้น เลขย่ามาเทียมแล้วเพิ่นก็มาเทียมหลายคนอยู่ปู่ย่ามื้อนั้นน่ะ แต่ว่าคิดว่าสิถูกเพราะว่าปู่เพิ่นมาลอกคราบให้ยาวยาวเลยใส่ขวดโหลไว้ ผู้ใดมีความเชื่อทางนี้ก็มาขอเอา ขอเองได้เองก็มีเนาะค่ะ บ่จำเป็นต้องเอานำเบิกทรัพย์ก็ได้ ปู่เพิ่นมาเพิ่นถูกเลขซุคนเด้ส่วนมาก อ่ะ นี่เด้อ ตำลาวสิมี ห้าห้าสาม ศูนย์เจ็ดแปด นะคะ สองตัวสิมีแปดสอง ห้าห้า ห้าสาม ศูนย์แปด แล้วก็หนึ่งห้า ฟันไปที่แปดสอง สอบส่วนตัวซื้อดอกตัวฟันก็ได้ แต่ว่าตำลาวนี่เว้าถึงแม่นมาสี่งวดแล้วมันแม่น เอฟ ซี เพิ่นเรียกร้องเนาะค่ะเนาะ
อืม
มันแม่นช่วงนี้มันแม่นเขาเลยขอ ป่วยปานใดก็ต้องบืนปล่อยซะก่อนเพราะว่ามันออกสองทุ่ม ถ้าเกิดเบิกทรัพย์ไปนอนโรงพยาบาลจั่งซี้มันสิบ่ปล่อยบ่ได้สิได้เฉพาะอยู่ในกลุ่มนะ สิมีแรงปล่อยส่ำบ่บุ ซ้ำตอนนี้เบิกทรัพย์มีอาการปวดท้องหลายเนาะค่ะ มันก็เลยพักเบรกเนาะ เมื่อกี้ปวดแรงเนาะโอปอเนาะ
ครับ
ก็เลยพักเบรกมา ส่งไข้ขึ้นนิดนึง ก็เลยขอเพิ่นตั้งกล้อง ฟ้าวปล่อยก่อน ห่ามันเจ็บหลาย สิได้ไปนอนโรงพยาบาลเนาะค่ะเนาะ
อ่ะมา
อย่าฟ้าวอย่าโทรหาเบิกทรัพย์เด้อ เบิกทรัพย์รับบ่ไหวมื้อนี้
โอ้
เออ บ่แม่นลูกข้อยซะบ่หั้นนี่ เอาเดี๋ยวนะ อืม จ้า
ครับ อ่า นี่นะครับ
เห็นบ่เนาะ
โอ้ ชัด ชัดอยู่ ชัดอยู่ครับ อันนี้
แถมเลขไทยให้
โอ้แถม แถมเลขไทยให้พร้อม
มักส่วนตัวแหม
อ
ศูนย์ห้าล่าง
ื ม วันนี้เนาะรัฐบาลไอ้ลาวเนาะ
อืม
ส้มตำ
อืม แต่ว่าคันผู้ใดสิไปตำลาวก็
ครับ ไปได้
ไปได้ แต่ว่าอันนี้อันมักลอตเตอรี่นะ ดึงมาแล้วเดะนี่
อื
ไปดึงมาเลย
ม
เจ็บท้องหลาย
ครับ
บ่ทันได้ไปหาดึงอีกอยู่ ดึงมาแล้ว
อืม เอา
ชัดบ่
ชัดครับผม แคปหน้าจอไว้นะครับ
จ้า
เอฟ ซีสำหรับวันนี้เนาะ
คือ
เบิกทรัพย์
บ่หลายดอกเนาะ พอซื้อได้เนาะ
ครับ
คันผู้ใดงบน้อยก็ในวงหั่นล่ะ แปดสองสองแปดกลับพร้อมเนาะค่ะ
ขอบคุณเบิกทรัพย์นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับผม สำหรับแนวทางนะฮะ